สวัสดีค่ะ เรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปอยเจ้าของร้านกรุงเก่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ร้านของปอยตั้งอยู่ที่ตรงถนนอดุลยเดชนะคะ เส้นก็คือกกต้นยางใหญ่นะคะพิกัดติดกับร้านส้มตำคุณต๋องเลย ร้านค่อนข้างจะติดถนนแล้วก็หาง่ายพอสมควรนะคะ วันนี้ก็คือขออนุญาตนะคะ มาแนะนำ signature นะคะ เมนูเด็ดของทางร้านนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าลูกค้าทุกท่านมาก็คือต้องสั่งเมนูนี้ซ้ำๆแล้วก็มาตลอดนะคะ เราก็เลยอยากแนะนำว่าวันนี้เมนูของขายดีสุดๆของทางร้านนะคะ ลูกค้าที่จะต้องมีทุกโต๊ะเลยก็คือเนี่ยค่ะหม้อไฟเนื้อตุ๋นนะคะ เป็นแบบว่ามีเนื้อรวม ใครที่ไม่ทานอะไรก็คือสามารถแจ้งได้นะคะ มีทั้งหม้อไฟเนื้อตุ๋นแล้วก็หมูตุ๋นด้วยค่ะ ตัวนี้ขายดีนะคะ เพียงแค่ 89 บาท คือแบบหม้อเบ้อเริ่มเลยค่ะลูกค้า แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือ กากเจียวนะคะ กากเจียวของทางร้านนะคะ บอกเลยว่าเราทำสดใหม่ทุกวันนะคะ ถ้าใครมาช้าบอกเลยว่าก็คืออดนะคะ เพราะว่าหมดเร็วมากค่ะ ทุกโต๊ะต้องสั่งนะคะ ต่างสั่งไม่ต่ำกว่า 2-3 อันเลยนะคะ ตัวนี้เอาไว้ทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวได้ทุกเมนูเลยนะคะ กรุบๆกรอบๆเข้ากันสุดๆค่ะ แล้วก็ที่อยากแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ ของหวานล้างปากของทางร้านนะคะ ก็จะมีเป็นเฉาก๊วยแล้วก็สละลอยแก้วตัวนี้นะคะ น่ากินมากจะบอกว่าเมนูนี้นะคะ แบบทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กชื่นชอบมากๆนะคะ เป็นเมนูของหวานที่ขายดีของทางร้านอีกเมนูหนึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมนะคะ สำหรับเวลาเปิดปิดของทางร้านนะคะ ก็คือ 10 โมงถึง 6 โมงครึ่งนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าก็คือสามารถแวะมาทานได้เลยจะมาคนเดียวหรือมาเป็นครอบครัวมาเป็นแก๊งนะคะ ของเราก็คือเป็นร้านห้องแอร์นะคะ ก็คืออากาศเย็นสบายนะคะสำหรับใครนะคะที่มาแล้วแบบเรามีโปรนี้เลยค่ะ ก็คือเกี๊ยวเช็คอินนะคะ ก็คือแค่ถ่ายรูปแชะชิมแชร์ของทางร้านนะคะแล้วก็จะมีแถมเกี๊ยวทอดพร้อมน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
เครื่องกรองน้ำร้อนน้ำเย็นคุ้ม
พ่อ
พ่อใช้ความคิดอยู่
คิดอะไรเยอะ ถ้าเป็น Coway Care คุ้มไม่ต้องคิดแค่วันละ 33 บาท เลือกน้ำได้ 4 อุณหภูมิ แถมบริการฟรีอีกเพียบ แบรนด์อันดับหนึ่งจากเกาหลี
042 246 642 Hotline 081 965 4647.